สวัสดีครับ ผมต่อศักดิ์ประคำทอง โรงงานวังแคว้งเซรามิกคราฟท์เราเป็นผู้ผลิตเซรามิกที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรม เช่น กระเบื้องหลังคา ผนัง และงานตกแต่งสถาปัตยกรรม คุณสมบัติของกระเบื้องมุงหลังคาเซรามิกมีอยู่หลายประการครับ มีความแข็งแรงทนทาน เราออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้า และสีสันสดใสตลอดอายุการใช้งาน มีน้ำหนักที่ไม่หนักเกินไปเหมือนหลังคาคอนกรีตทั่วไป คุณสมบัติของเซรามิกเนี่ยสามารถที่จะปรับอุณหภูมิและลดความร้อนในอาคารได้ นอกจากนี้เรายังรับผลิตพระพุทธรูปเซรามิก งานแลนด์มาร์คประดับด้วยเซรามิก ชุดกาแฟดีไซน์ และงานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมต่างๆด้วย ผลงานที่ผ่านมาก็มีเช่นหลังคาวัดร่องขุ่นนะครับ เราทำมากว่า สิบห้า ปีที่แล้วที่วัดวังวิเวการามของหลวงพ่ออุตตมะ อำเภอสังขละ จังหวัดกาญจนบุรี ที่สำคัญที่สุดก็คือพญานาคใหญ่ที่สุดในโลก มีความกว้างขององค์พญานาคที่ สาม เมตร ยาว หนึ่งร้อย เมตร ที่อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม นอกจากเป็นผู้ผลิตแล้ว เรายังเป็นนักออกแบบร่วมกับลูกค้าในการออกแบบในการติดตั้งให้กับทุกท่านนะครับ ก็อยากเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ มาเจอกันที่งาน Lampang Virtual Trade Show ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ